We'll take a look. We're watching it very closely. If they start killing people like they have in the past, I think they're going to get hit very hard by the United States.
จากเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาเปิดปฏิบัติการถล่มเวเนซุเอลา หลายประเทศตอนนี้ไม่ได้เรียนรู้จากความพังพินาศของเวเนซุเอลา แต่กลับกำลังมองหาประเทศต่อไปที่จะถูกผลักให้เดินซ้ำรอยเวเนซุเอลาครับ ทุกครั้งที่สหรัฐอเมริกาเดินเกม จะมีประเทศหนึ่งถูกตั้งคำถามว่าอันตรายเกินกว่าจะปล่อยไว้ และวันนี้ชื่อของอิหร่านกำลังถูกพูดถึงในฐานะภัยคุกคาม ไม่ใช่ต่อภูมิภาคตะวันออกกลางเท่านั้นนะครับ แต่ต่อระเบียบของโลกทั้งระบบ อิหร่านไม่ใช่ประเทศที่ยากจนนะครับ ไม่ใช่รัฐที่ล้มเหลว และไม่ใช่ชาติที่ไร้ศักยภาพ ตรงกันข้าม อิหร่านคือรัฐที่มีพลังงานมหาศาล มีเทคโนโลยีทางทหารของตัวเอง และมีอิทธิพลเชิงยุทธศาสตร์ในหลายสมรภูมิ แต่ว่าความผิดพลาดของอิหร่านในสายตาสหรัฐ คือการไม่ยอมเล่นตามบทที่มหาอำนาจเขียนไว้ ความแข็งกร้าวนี้เองที่ทำให้อิหร่านค่อยๆถูกวางตำแหน่งเดียวกับเวเนซุเอลา ประเทศที่เคยร่ำรวย แต่ถูกทำให้กลายเป็นตัวอย่างของความล้มเหลว ก่อนที่เวเนซุเอลาจะล่มสลายครับ ไม่มีใครพูดถึงสงครามอย่างเปิดเผย สิ่งที่มาก่อนคือการคว่ำบาตรครับ การตัดขาดทางการเงิน การสร้างภาพผู้นำว่าเป็นเผด็จการไร้ความชอบธรรม และการอ้างเสียงประชาชนเป็นเหตุผลในการแทรกแซง วันนี้ภาพเดียวกันกำลังถูกฉายซ้ำกับอิหร่านครับ เพียงแต่ฉากหลังเปลี่ยนจากลาตินอเมริกามาเป็นตะวันออกกลางที่เดือดพล่านกว่าเดิมหลายเท่าครับ คำถามจึงไม่ใช่ว่าอิหร่านจะมีปัญหาภายในหรือไม่ เพราะทุกประเทศล้วนมีปัญหา แต่คือปัญหาเหล่านั้นกำลังถูกขยายเพื่อปูทางสู่ความขัดแย้งระดับไหน และใครกันแน่ที่จะได้รับผลประโยชน์จากความไม่มั่นคงนั้น วันนี้จะพาไปหาคำตอบครับ จากเวเนซุเอลาถึงอิหร่าน กลไกของสงครามการเมืองกำลังถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง ที่เงียบเชื่องช้า แต่รุนแรงในระยะยาวยิ่งกว่าเสียงปืน
ما در جنگ تمام عیار، یعنی اینا الان بیشترین امیدشون برای اینه که ما رو از نظر اقتصادی زمین بزنن، با هواپیما و با موشک و با نمی‌دونم بمباران که می‌گه مملکتی رو نمی‌شه تسخیر کرد، باید بیان زمین.
و در زمین با این مردم می‌خوان برخورد کنن که امکان نداره. اگر ما مصمم باشیم، همدل باشیم و برای ایرانمان و برای سربلندی کشورمون تلاش بکنیم و با هم حرکت بکنیم، اونا نمی‌تونن و نخواهند تونست ایران ما رو به زانو در بیارن.
ในโลกการเมืองระหว่างประเทศไม่มีคำว่าบังเอิญ โดยเฉพาะเมื่อสหรัฐอเมริกาเริ่มเดินเกมกับประเทศใดประเทศหนึ่งอย่างเป็นระบบ ภายใต้ถ้อยคำที่ฟังดูสวยหรูอย่างประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน หรือความมั่นคงของโลก หากมองย้อนกลับไปยังเวเนซุเอลา ประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันมหาศาล แต่ถูกผลักให้ล่มสลายทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง รูปแบบบางอย่างกำลังสะท้อนกลับมาอย่างน่ากังวล และวันนี้อิหร่านกำลังถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นเป้าหมายถัดไปที่เดินเข้าใกล้รอยเดิมนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ อิหร่านไม่ได้เป็นรัฐที่ล้มเหลวและไม่ได้ยากจน ทรัพยากรพลังงานของประเทศนี้ติดอันดับต้นๆของโลก ทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ อีกทั้งยังมีฐานอุตสาหกรรม การทหาร และเทคโนโลยีที่พึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่ง สิ่งที่ทำให้อิหร่านกลายเป็นปัญหาไม่ใช่เพราะล้มเหลว แต่เพราะไม่ยอมอยู่ในระเบียบโลกที่สหรัฐออกแบบ อิหร่านเลือกเส้นทางของรัฐอธิปไตยที่ไม่ยอมโค้งให้สหรัฐ ตั้งแต่การปฏิวัติอิสลามในปี 1979 จนถึงวันนี้ ความเป็นศัตรูไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เดียว แต่เป็นความขัดแย้งเชิงโครงสร้างระหว่างอำนาจเก่าที่ต้องการคุมเกมโลก กับรัฐระดับภูมิภาคที่ปฏิเสธบทบาทลุกไล่ รูปแบบที่คุ้นตาจากเวเนซุเอลาคือการเริ่มต้นด้วยการทำให้อิหร่านกลายเป็นรัฐอันตรายในสายตาสังคมโลก ผ่านวาทกรรมเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ การสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ และการคุกคามเสถียรภาพตะวันออกกลาง วาทกรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเท็จทั้งหมด แต่อยู่ที่การเลือกขยายเฉพาะด้านที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเมืองของสหรัฐ ขณะเดียวกันกลับมองข้ามพฤติกรรมของพันธมิตรอย่างอิสราเอลหรือซาอุดิอาระเบียที่มีบทบาทในความรุนแรงไม่แพ้กัน สิ่งนี้คล้ายกับกรณีเวเนซุเอลาที่ปัญหาการบริหารภายในถูกขยายจนกลายเป็นข้ออ้างสำหรับการคว่ำบาตรแบบรัดคอประเทศทั้งประเทศ มาตรการคว่ำบาตรคืออาวุธหลัก ไม่ใช่เครื่องบินหรือรถถัง เวเนซุเอลาไม่ได้พังเพราะสงครามโดยตรง แต่พังเพราะถูกตัดออกจากระบบการเงินโลก น้ำมันขายไม่ได้ เงินตราขาดสภาพคล่อง ประชาชนรับภาระแทนชนชั้นนำทั้งหมด อิหร่านเองกำลังอยู่ในสภาพคล้ายกัน การคว่ำบาตรยืดเยื้อทำให้เศรษฐกิจชะงัก ค่าเงินอ่อน ประชาชนอึดอัด และเมื่อความไม่พอใจสะสม สหรัฐก็พร้อมสนับสนุนเสียงของประชาชนในรูปแบบที่เลือกข้างชัดเจน ไม่ต่างจากการหนุนฝ่ายค้านในเวเนซุเอลาผ่านการยอมรับผู้นำคู่ขนานและการแทรกแซงทางการทูต ปัจจัยแวดล้อมในปัจจุบันยิ่งทำให้อิหร่านอยู่ในจุดที่เปราะบาง ตะวันออกกลางยังคงเป็นสนามแข่งขันของมหาอำนาจ ความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ สงครามตัวแทนในเลบานอน ซีเรีย และเยเมน ทำให้อิหร่านถูกผูกภาพว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวาย ทั้งที่ในเชิงยุทธศาสตร์ อิหร่านกำลังเล่นเกมป้องกันตนเองจากการถูกล้อมโดยฐานทัพสหรัฐและพันธมิตรนาโตในภูมิภาค หากวันหนึ่งความตึงเครียดปะทุเป็นสงครามตรง การเล่าเรื่องจะถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเป็นการตอบโต้เพื่อความมั่นคงโลก ไม่ใช่การเปิดศึกของมหาอำนาจ ความเป็นไปได้ที่อิหร่านจะเดินตามรอยเวเนซุเอลาไม่ได้หมายความว่าจะซ้ำรอยทั้งหมดนะครับ แต่ว่าอิหร่านเนี่ยมีบทเรียนจากเวเนซุเอลาและอิรัก มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับจีนและรัสเซียในระดับที่ลึกกว่า ทางด้านพลังงาน การทหาร และระบบการเงินทางเลือก นี่คือเหตุผลที่สหรัฐยังไม่สามารถปิดเกมได้ง่ายๆ และต้องใช้กลยุทธ์ยืดเยื้อทำให้ประเทศอ่อนแรงจากภายในมากกว่าการถล่มจากภายนอกครับ หากมองในเชิงอำนาจดิบ จีนและรัสเซียไม่ใช่ตัวช่วยที่ทำให้อิหร่านชนะสหรัฐได้ทันที แต่ก็ไม่ใช่พันธมิตรเชิงสัญลักษณ์แบบไร้น้ำหนักเช่นกัน บทบาทของทั้งสองประเทศคือการทำให้สหรัฐชนะยากขึ้น แพงขึ้นและเสี่ยงขึ้น มากกว่าการเผชิญหน้าแบบตรงๆ แบบสงครามโลก นี่คือหัวใจของเกมอำนาจในกรณีอิหร่าน ในด้านของจีน อิหร่านคือหมากยุทธศาสตร์ระยะยาวมากกว่าพันธมิตรทางอุดมการณ์ จีนพึ่งพาพลังงานจากตะวันออกกลาง และอิหร่านคือหนึ่งในแหล่งน้ำมัน และก๊าซที่สำคัญที่สุดที่ไม่อยู่ใต้อิทธิพลของสหรัฐอย่างสมบูรณ์ การค้าพลังงานผ่านสกุลเงินทางเลือก การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน และการเชื่อมโยงอิหร่านเข้ากับโครงการ Belt and Road ทำให้อิหร่านมีออกซิเจนทางเศรษฐกิจ แม้จะถูกคว่ำบาตรหนัก สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้อิหร่านแข็งแกร่งพอที่จะท้าชนสหรัฐ แต่ทำให้ประเทศไม่ขาดใจตายแบบที่เวเนซุเอลาเผชิญในช่วงพีคของการคว่ำบาตร แต่จีนจะไม่ยอมเสี่ยงเปิดศึกโดยตรงกับสหรัฐเพื่ออิหร่าน จีนเล่นเกมค้ำยันเงียบไม่ใช่โล่กำบัง หากสถานการณ์ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ จีนจะเลือกใช้การทูต การถ่วงเวลา และการต่อรองมากกว่าการส่งเรือรบหรือกองทัพเข้าปะทะ นั่นหมายความว่าจีนช่วยให้อิหร่านอยู่รอดได้ แต่ไม่ถึงขั้นชนะสงคราม ขณะที่รัสเซียแตกต่างออกไปในเชิงทหารและความขัดแย้งตรงกับสหรัฐ รัสเซียมองอิหร่านเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ในการต้านอิทธิพลตะวันตก ทั้งในซีเรีย ทะเลแคสเปียน และระบบอาวุธ รัสเซียมีบทบาทในการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหาร การฝึก การข่าวกรอง และการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ สิ่งนี้ทำให้ต้นทุนของสหรัฐในการโจมตีอิหร่านสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะจะไม่ใช่การเจอกับรัฐเดี่ยว แต่คือเครือข่ายอำนาจที่มีประสบการณ์สงครามจริง แต่เช่นเดียวกับจีน รัสเซียก็มีเส้นแดงของตัวเอง รัสเซียจะไม่แลกอิหร่านกับการเผชิญหน้าโดยตรงกับสหรัฐหรือนาโต ในระดับที่เสี่ยงต่อความอยู่รอดของตนเอง บทเรียนจากยูเครนทำให้รัสเซียยิ่งระมัดระวัง รัสเซียพร้อมหนุนหลังในระดับที่ทำให้สหรัฐบาดเจ็บ แต่ไม่ถึงขั้นลากโลกเข้าสู่สงครามใหญ่ เมื่อมองภาพรวมจีนและรัสเซียไม่ได้ทำให้อิหร่านชนะสหรัฐ แต่ทำให้สูตรเวเนซุเอลาใช้ไม่ง่ายเหมือนเดิม สหรัฐไม่สามารถคว่ำบาตรแล้วปิดเกมเร็วได้ ไม่สามารถทำให้ประเทศล่มสลายโดยไม่มีแรงต้านระหว่างประเทศ และไม่สามารถควบคุมเรื่องเล่าได้ฝ่ายเดียวเหมือนในอดีต โลกวันนี้เป็นโลกหลายขั้ว แม้สหรัฐยังทรงอิทธิพลที่สุด แต่ไม่ใช่ผู้กำหนดชะตาเพียงคนเดียว ดังนั้นหากถามว่าจีนและรัสเซียจะมีผลสู้กับสหรัฐได้แค่ไหน คำตอบคือ พอที่จะทำให้สหรัฐต้องคิดหนัก ชะลอเกม และเจ็บตัวทางยุทธศาสตร์ แต่จะยังไม่มากพอจะปกป้องอิหร่านจากความเสียหายทั้งหมด อิหร่านจึงไม่ได้อยู่ในสถานะปลอดภัย หากแต่กำลังยืนอยู่ในพื้นที่สีเทาที่การล่มสลายไม่ง่ายเหมือนเวเนซุเอลา แต่สงครามการเมืองก็ยังไม่หายไปไหน ท้ายที่สุดครับ สงครามกับอิหร่าน ถ้าเกิดขึ้นจริง อาจไม่ได้เริ่มจากเสียงปืน แต่เริ่มจากการเมือง การเงินและการควบคุมเรื่องเล่า เหมือนที่เวเนซุเอลาเคยเผชิญ คำถามที่สำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่าอิหร่านจะกลายเป็นเวเนซุเอลาหรือไม่ แต่คือโลกจะยอมรับซ้ำอีกกี่ครั้งกับรูปแบบการทำลายประเทศที่ไม่ยอมอยู่ในระเบียบเดียวกัน โดยเรียกมันว่าการรักษาสันติภาพ ทั้งที่แท้จริงแล้ว การเมืองคือชนวนและประชาชนคือผู้รับเคราะห์ทุกครั้งครับ ทั้งหมดนี้คือ GLOBAL INSIGHT ประจำสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ